สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผมสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ สำบายดีไปยังพี่น้องสปป.ลาวพร้อมครับผม โอ้ยไง่กรุ๊บครับผมพี่น้องยามมื้อเช้ายามใดเนี่ย จนหนวกหูครับ หลายท่านนะครับผมเห็น <coughs> ก็สอบถามผมเข้ามาว่าเอ้ยผมไม่มีนกต่อดินบ้างเลยก็พอมีครับ แต่ว่า มันไม่หมานครับผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ทุกท่านได้ดู เดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วกันนะครับผมหมานไม่หมานเดี๋ยวจะลงให้ดูนะฮะ มันไม่หมานไหมแล้วก็เวลาออกไปต่อไปฝึกซ้อมอย่างนี้ผม ก็เอาทั้งนกพะเนียด แล้วก็ นกต่อดินไป มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลนกต่อดินครับผมนกต่อดินก็ลงได้แค่ไม้สองไม้เอ้ยหลักสองหลัก พอไม่ลงแล้วผมก็เก็บเลย นะก็ นกพะเนียดก็เลยได้ ก็เลยต้องเฝ้านกพะเนียดเพราะว่ามันสายแล้วไง ก็เลยไม่ได้ค่อยมีคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมใน ที่ผม ต่อ อีกไม่นานนะครับ จะได้เห็นคลิปต่อดินของผมแน่นอนโอ้ ไง่กรุ๊บครับผมพี่น้องอยู่เงี้ย ไม่เยอะนะแต่ว่ามันขันทุกตัวไง <laughs> นกมันขันทุกตัวเลยพี่น้องมันเห่าไง นกบ่หลายดอก สิบกว่าตัวครับผมเกือบยี่สิบ แต่ว่ามันขันทุกตัวเนี่ยมันก็เลย มันก็เลยหนวกหูจักหน่อยนะครับผม นกคึกฮะช่วงนี้ใครต่อก็หมานดีอยู่ มาทักทายทุกท่านตอนเช้าๆครับผม มาให้เบิ่งครับผมนกต่อดินก็พอมีเหรียญอยู่ครับ แต่ว่าบ่เป็นตาสิแตกดอก จิตใจยังบ่ ร้อยครับผม ขันแหน่บ่ขันแหน่ย้าน ย้านไก่เด้อ ไป เอ้อๆๆๆโอ้ยไก่ก็เลย <coughs> แต่ลูกนี่ก็นกใหม่ครับผม เงียบละ เร็วเร็ว เอาเท่านั้นแหละครับผม <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เห็นนกต่อดินเนาะ อีกไม่นานครับผมเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันครับผม